ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนทัพนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ของเจ้าภาพครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
ขบวนเจ้าภาพนะคะนำโดยวงโยธวาทิตวงที่2นะคะของนักเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะมีจำนวนทั้งสิ้น 62 คนค่ะอำนวยการโดยท่านพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์ค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นควบคุมวงโดยนายธนกฤษพรพิมลวงศาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนนางิ้ววิทยาสรรค์นายมงคลอติอนุวัฒน์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนสัมสูงวิทยาคมนายอำนาจโพสีผู้อำนวยการโรงเรียนหนองโนประชาสรรค์ นายวินัยรุ่งชิมพลีค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมหนองเขียดค่ะผู้ฝึกสอนนะคะประกอบด้วยท่านคุณครูชาญชัยคำศรีแก้วคุณครูพิรัชพลนาอุดมคุณครูธีรพงษ์นาอุดมคุณครูสุวัฒน์นรศรีคุณครูลัดดาวันวงศ์เพชรอนันต์คุณครูรักษาชนรักษาเขตและคุณกิติชัยอุทาซึ่งเป็นนักวิชาการศึกษาค่ะคณากรวันนี้ค่ะได้แก่นางสาวอรอุมาแสนจันทร์ค่ะ
สำหรับขบวนพาเหรดเจ้าภาพนะครับผู้ถือป้ายได้แก่นายสุวัฒน์แสงอารีนางสาวชริญญาลุวันโนนายทักษิณปัสสานางสาวนิติพรโพคำผู้ถือธงขบวนวันนี้นะครับท่านสิทธิกุลภูมิวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น สำหรับป้ายกีฬานะครับที่กำลังเดินเข้ามาตามคำขวัญที่ว่า พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิกครับ แล้วก็ตามด้วยขบวนนักกีฬาทั้ง 12 ชนิดกีฬาครับฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดเซปักตะกร้อเทเบิลเทนนิสแบดมินตันเปตองหมากรุกไทยหมากฮอตไทยกีฬาและวิ่งมินิมาราธอน
กีฬาแต่ละประเภทนะคะที่ใช้ในการแข่งขันนะคะวันนี้ได้นำมาสาธิตให้กับผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านได้รับชมด้วยนะคะและตามมาด้วยขบวนคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านคณะผู้บริหารด้วยค่ะ
ผู้นำทีมคณะผู้บริหารนะครับนำโดยท่านวัฒนาช่างเหลาครับรองนายกอบจขอนแก่น ท่านพัฒนาวดีจันทวนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ และท่านรองปลัดอีกทั้ง3ท่านนะครับและหัวหน้าส่วนราชการนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคณะผู้บริหารจากโรงเรียนอีก19โรงเรียนนะครับท่านรองสิทธิกุลภูคมงนะครับ
ผู้ถือป้ายในวันนี้นะคะก็คือท่านบุญจันทร์มูลกันนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนโนนโพสีวิทยาคมค่ะ
ครับ ครับ มีท่านสมาชิกสภาอบจ.ขอนแก่นอีกนะครับที่มาร่วมมีท่านมนชัยศรีวิไลลักษณ์จากน้ำพองนะครับท่านพุทธิพรศรีมังกรแก้วอำเภอเมืองท่านปณิดาแก้วขันนะครับอำเภอเมืองท่านอัญชลีเฟื่องทองอำเภอเมืองท่านวิไลตาจันทรพิมพ์อำเภอเมืองนะครับท่านนพพรปิติสุวรรณรัตน์อำเภอน้ำพองท่านกนิกาสืบสารคามจากกระนวลท่านอุทัยวิศิลาซัมสูงครับท่านอาทิตย์ถนอมทุนศรีชมพูท่านธนัทเกลือมาน้ำพองท่านมีสวัสดิ์ชมชัยภูมิโคกโพชัยท่านทองสุขธนูรัตน์แดงใหญ่ท่านกจิตคงคำพันธ์อำเภอพลท่านตระกูลเจริญเชื้อกระนวลและท่านสมัครลาพิกุลจากพระยืนครับ
และตามด้วยขบวนผู้ฝึกสอนค่ะโค้ชกีฬานะคะนำขบวนโดยท่านนิวัฒน์ธรรมาค่ะครูวิทยาการนำครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเมืองพลวิทยาคมค่ะและคณะผู้ฝึกสอนกีฬาประเภทต่างๆอีก50ท่านด้วยกันค่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นขบวนเรียกว่าเจ้าภาพแล้วครับ
ซึ่งตามมาด้วยขบวนทัพนักกีฬานะคะจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะทั้งสิ้น311คนค่ะ
ครับเรามาเอาใจช่วยกันครับในการเชียร์และให้กำลังใจนักกีฬาทุกจังหวัดที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับผม